เออก็เป็นงานที่เสี่ยงแต่แบบมันคุ้มอะถ้าป้องกันตัวเองดีๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วงอืม
เป็นพรหมลิขิตเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ทำต่อ
ไม่มีครั้งแรกแล้วมันจะมีประสบการณ์ได้ยังไง
สวัสดีค่ะ พบกับ Jannyrida Channel วันนี้จะมาแบบแนวสาระอีกแล้วนะคะ
ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเออเจนเคยทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ
เป็นพยาบาล พี ไอ ซี ยู
ไอ ซี ยู นี่ก็คือมันย่อมาจาก Pediatric เอ่อ Intensive Care Unit นะคะ ก็คือเป็นพยาบาล ไอ ซี ยู เด็กนั่นเอง ซึ่งวอร์ดของที่เจนเคยทำงานก็จะรับตั้งแต่เอ่อแรกเกิดเลยนะคะ ก็จนถึง สิบแปด ปีเลยก็มีอาจจะแบบ late ไปถึง ยี่สิบ ปีก็มีรับกว้างมากนะคะ
เจนอะทำงานได้ประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะคะ
ใจจริงอะเจนอะอยากเป็นพยาบาลจิตเวชนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเอ่อเต็ม
เป็นพรหมลิขิต แบบบันดาลให้เราได้มาอยู่ที่แห่งนี้นะคะ
ก็เป็นเหมือนแบบก้าวใหญ่จากที่เราแบบเรียนพยาบาลมาแบบเป็นนักศึกษาพยาบาลเล็กๆๆๆอยู่ดีก็กระโดดเข้ามาอยู่ใน ไอ ซี ยู เลยซึ่งมันใหม่ทุกอย่าง มันยากมันกดดันมากๆ การที่ต้องเห็นแบบผู้ป่วย ที่เป็นเด็กน่ารัก แต่ว่าก็ต้องเอ่ออยู่กับความเจ็บปวดความทรมาน มันก็ทำให้แบบจิตใจของเราก็เริ่มแบบห่อเหี่ยวลงห่อเหี่ยวลง การที่เห็นเด็กเสียชีวิต การที่มีความกดดันของเรื่องของ เอ่อความยากของตัวโรคด้วย
เจนเลยคิดว่า อืม เราก็ไม่ได้เลือกที่จะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีแรงที่จะ เอ่อ ทำงานสักเท่าไหร่ ทำให้เราแบบไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเท่าไหร่ ขึ้นเวรเช้าบ่ายดึก กลับมาเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอะส่วนมากก็นอน อะไรแบบเนี้ย ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยกลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าเราอยากทำอะไรจริงๆก็เจนอะเป็นคนที่แบบชอบการเล่นกับเด็กอยู่แล้ว หลังจากที่เราลาออกปุ๊บเราก็ผันตัวมาเป็นพยาบาลพาร์ทไทม์แบบเต็มรูปแบบ งานแรกที่เราทำก็คือเป็นคลินิกเวชกรรม
ทำหน้าที่ med nurse หรือว่าเป็นพยาบาลที่เตรียมยาให้ยาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีทำแผล มีเจาะเลือดส่งแลบว่ามันไม่ต้องส่งเวรไม่ต้องอยู่เวรบ่ายดึก
คืองานมันก็เสร็จเสร็จไปเป็นวันๆไป ก็ทำงานแบบชิลๆ
ใครที่แบบกลัวหรือกังวลในการทำพยาบาลคลินิกอะไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าในคลินิกอะก็จะมีหมออะไรที่มันเกินหน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยอืมหมอเขาก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่ของเขา
ใครอยากฝึกหัตถการเนี่ย ไปฝึกทำพาร์ทไทม์ที่คลินิกก็คือแบบ เก่งอะ
ผู้ใช้บริการอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นหน้าที่คลินิกเวชกรรมธรรมดา แต่แค่พิเศษก็คือว่าเป็นผู้ป่วยต่างชาติ อันนี้ก็คือเจนอยากที่จะฝึกภาษาด้วยก็เลยไปทำงานที่นี่
ไปนั่งห้องพยาบาลที่โรงงาน
โรงงานส่วนมากอะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะทุกคน ส่วนมากจะอยู่ตามแบบสมุทรปราการปทุมนู่นนี่นั่นอะไรคือเจนอะไม่มีรถส่วนตัว เจนก็ต้องเดินทางตาม บี ที เอส หรือว่ารถเมล์ซึ่งงานส่วนมากก็จะเช้า แล้วก็อาจจะเดินทางแบบตีสี่ตีห้า การเดินทางก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึง อันนี้ก็เป็นแบบการแบบ adventure ไปในตัวเนาะ แต่ส่วนมากหน้าที่ของพยาบาลโรงงานก็จะถ้าเราเป็นพาร์ทไทม์นะคะ เราก็จะแค่ stand นั่ง standby แล้วก็ให้ยาตามอาการเนาะ แล้วก็มีการบันทึกประวัติการรักษา
ไปทำที่ห้องพยาบาลที่อยู่ตามบริษัท
นั่ง standby เหมือนกันให้ยาตามอาการ แล้วก็อาจจะมีการส่งต่อเมื่อมีอาการหนัก การบันทึกการเข้าใช้บันทึกจำนวนยา
ก็เคยไปเป็นพยาบาลที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ก็อันนี้แจนก็อยากที่จะฝึกภาษาเหมือนกันแจนก็เลยสมัครไป
แล้วก็จะมีหน้าที่ทำรายการยาเบิกยา บันทึกจำนวนยาทำสถิติ แล้วก็มีบันทึก ประวัติการรักษาประวัติการเจ็บป่วยของนักเรียน แล้วก็ต้องรายงานผู้ปกครองแล้วก็คุณครูด้วยซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ส่วนน้อยเลยที่จะมีคนไทย อันนี้ก็เป็นการฝึกภาษาเราไปในตัวเหมือนกัน แล้วก็ให้ยาตามอาการดูแลรักษาตามอาการเลยนะคะ พยาบาลโรงเรียนก็จะต้องมีการ screening screening โรคติดต่อของเด็กก็อย่างเช่นมือเท้าปาก
เออเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าโควิดนะคะ
ก็คือสัญญาที่ ตกลงกันอะประมาณสามเดือน แล้วปรากฏว่าทำงานได้ประมาณสองสามอาทิตย์อะเด็กติดโควิด ครูติดโควิด ปิดโรงเรียนจ้า
เป็นความทรงจำสั้นๆที่งดงามเนาะ ได้ดูแลเด็กเด็กน่ารักมากๆ อืม ก็สนุกดี
ต่อไปแจนก็ไปเป็นพยาบาลฉีดวัคซีนเนาะฉีดวัคซีนโควิด
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีการเตรียมยา ซักประวัติฉีดยา และให้คำแนะนำต่างๆ พวกอาการไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันหนึ่งก็ฉีดไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ก็เหนื่อยอยู่นะ ฉีดวัคซีนก็เป็นอะไรที่แบบได้คุยกับคน ได้เจอคนเยอะ เจอคนหลายรูปแบบ
อีกอาชีพหนึ่งที่เราไปทำก็คือการไป swab ที่กองถ่ายละครนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากๆ ไป swab นักแสดงแล้วก็ทีมงานต่างๆเนาะก็เออก็เป็นงานที่เสี่ยงแต่แบบมันคุ้ม
เขาก็
ถ่ายละครอยู่แล้วก็แบบดูสดๆเลย แล้วก็ได้เจอกับ ความสวยงามได้มองอะไรอย่างนี้ก็ ถือว่าดี แต่ว่าการ swab ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ ชั่งน้ำหนักดูเอา ถ้าป้องกันตัวเองดีๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วง อืม ก็ทำชิลๆไปอะไรเงี้ย
สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คือการเป็นพยาบาล โอ พี ดี ซึ่งเขารับสมัครอยู่ เราก็เลยแบบว่าจะลองไปสมัครดูอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็มาได้ ออแพร์ก่อน
อีกพยาบาลหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองทำก็คือพยาบาลในคลินิกเสริมความงามนะคะ ก็มันแตกต่างจากคลินิกทั่วๆไปตรงที่ผู้ป่วยผู้รับบริการอ่ะเขาไม่ได้ป่วยใช่ไหม เออ แต่เราก็กลัวที่จะทำให้เขากลับไปแล้วไม่สวยอะ คือเขาอยากมาสวยแต่แบบเราทำให้แบบ เออ เขาไม่สวยอะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่กล้าที่จะลองไปทำ แล้วเราไม่ได้มีประสบการณ์ด้วย ส่วนมากคลินิกเสริมความงามเขาก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งเราก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เออ แล้วถ้าเรา ไม่มีครั้งแรกแล้วมันจะมีประสบการณ์ได้ยังไง ปัญหาของเราคือเราไม่อยากที่จะ เสียสุขภาพไปกับการขึ้นเวรบ่ายดึก หรือการควงเวรหรือการนอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่สำหรับเรา การที่จะทำงานเสี่ยงเกินไปแล้วได้รับค่าตอบแทนที่มันไม่คุ้มค่า เราว่าเราก็ออกมาดีกว่า ไม่ทำแล้วดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย เรามีทางเลือกมากกว่านี้อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องอดทนเว้ย การอดทนเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ทนแล้วร่างกาย <laughs> สุขภาพจิตเสียอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทนแบบนั้นไปทำไมอ่ะ ทั้งที่มันก็มีทางอื่นที่มันดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะเป็นเจนเราด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
ใครมีคำถามอะไรก็เอ่อสามารถที่จะถามมาได้นะคะ ถ้าแจนตอบได้ก็จะตอบเนาะอืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ